ปิดท้ายช่วงนี้นะครับกับ Good Time Happy New Year 2024 ชวนคุณผู้ชมส่งมอบความสุขช่วงเวลาดีๆ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ในช่วง Good Time Music Request Special นะครับ ร่วมสนุกกันได้นะครับลุ้นรับของรางวัลของขวัญสุดพิเศษจาก Good Time Radio ที่ส่งมอบความสุขให้กับคุณทุกวัน ได้แก่ของขวัญสุดพิเศษมากมายครับจากนักแสดงช่อง 7 HD ศิลปินชื่อดัง DJ Good Time นะและคลื่น Good Time Radio ครับ โดยคุณผู้ฟังสามารถร่วมกิจกรรมในช่วงของ Good Time Music Request Special ได้ทุกวันทุกช่วง DJ ลุ้นเป็นผู้โชคดีครับ โดยการขอหนึ่งเพลงที่ชอบฟังในช่วงเทศกาลปีใหม่ ลงทะเบียนร่วมสนุกได้ทาง Facebook Fanpage Good Time Radio หรือที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0 2760 5755 ตลอดเดือนมกราคมนี้ครับ
ติดตามฟัง Good Time Radio ได้ทางวิทยุออกอากาศพร้อมกัน 4 สถานีนะคะ กรุงเทพมหานครที่ FM 88.5 เชียงใหม่ที่ FM 88 สงขลาที่ FM 94.5 และอุบลราชธานีที่ FM 104 ฟังออนไลน์ได้พร้อมกันทั่วโลกที่ www.goodtimeradio.fm หรือแอปพลิเคชัน Good Time Radio ติดตามกันได้ที่ Facebook Good Time Radio และช่องทาง Line Official Account @GoodTimeRadio เพิ่มเป็นเพื่อนวันนี้ทำให้ไม่พลาดทุกกิจกรรมดีๆ ที่จะมีมาให้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งปีค่ะ พร้อมกับลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมายแบบจัดเต็มเลยนะคะ
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครหุบพญาเสือเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ปัจฉาตัปปติทุกกตัง กรรมชั่วย่อมตามเผาผลาญในภายหลัง
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูเทศกาลแสงไฟฤดูหนาวครับที่จัดขึ้นในกรุงลอนดอนของอังกฤษ โดยภายในงานนี้มีการนำไฟประดับนะครับมาตกแต่งจนกลายเป็นงานศิลปะจากแสงไฟกว่า 19 ชิ้น ซึ่งนอกจากจะช่วยเติมสีสันในยามค่ำคืนแล้ว ยังช่วยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้มาเยี่ยมชมท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดในเดือนนี้ด้วย ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ